กกต.ส่องานเข้าเจอฟ้องสองมาตรฐานรีบเร่งยุบพรรคก้าวไกลไม่ยุบภูมิใจไทย ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางอ่านคำสั่งในคดีที่เรือเอกยอยักษ์เป็นโจทยื่นฟ้องคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ทั้งหกคนและเลขาธิการกกต.รวมเจ็ดคนเป็นคดีอาญาหมายเลขดำที่ออ่างททหาร ห้าสิบแปด ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอให้ลงโทษตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ประกอบมาตรา แปดสิบสาม พรบว่าด้วยคณะกรรมการการเลือกตั้ง พศสองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา หกสิบเก้า พรบว่าด้วยพรรคการเมือง พศสองพันห้าร้อยหกสิบ พรบว่าด้วยการเลือกตั้งสส พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า พรบว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริต พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง โดยโจทก์ฟ้องว่าโจทก์เป็นสมาชิกพรรคก้าวไกลคนหนึ่งจึงเป็นผู้มีส่วนได้เสียซึ่งจำเลยทั้งหกที่เป็นกกต.และจำเลยที่เจ็ดที่เป็นเลขาธิการกกต.ปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบระหว่างวันที่ สิบเจ็ด มกราคม ถึง สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยร่วมกันกระทำความผิดหลายกรรมต่างกันสืบเนื่องมาจากศาลรัฐธรรมนูญได้มีคำวินิจฉัยที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในคดีที่ประธานสภาผู้แทนราษฎรส่งคำร้องขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วรรคสาม ประกอบมาตรา แปดสิบสอง ว่าความเป็นรัฐมนตรีของนายศักดิ์สยาม ชิดชอบรัฐมนตรีคมนาคมสิ้นสุดลงเฉพาะตัวตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วรรคหนึ่ง วงเล็บห้า ประกอบมาตรา หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด หรือไม่และจำเลยทั้งหมดทราบคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญแล้วแต่ไม่ดำเนินการยื่นคำร้องขอต่อศาลรัฐธรรมนูญให้วินิจฉัยยุบพรรคภูมิใจไทยและตัดสิทธิกรรมการบริหารพรรคตามพรบว่าด้วยพรรคการเมือง พศสองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา เก้าสิบสอง โดยโจทก์ได้ทำหนังสือและส่งหนังสือฉบับหนึ่งส่งถึงเลขาธิการกกต.และกกต.ขอให้พิจารณายื่นคำร้องขอต่อศาลรัฐธรรมนูญให้ยุบพรรคภูมิใจไทยและเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งกรรมการบริหารพรรคตามกฎหมายดังกล่าวแต่จำเลยทั้งหมดซึ่งได้ทราบความประสงค์ของโจทก์แล้วกลับเพิกเฉย การกระทำของจำเลยทั้งหมดจึงมีเจตนาร่วมกันปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบไม่ดำเนินการกับพรรคภูมิใจไทยตามหน้าที่และอำนาจของตนพฤติการดังกล่าวมีลักษณะเป็นการประวิงคดีให้เนิ่นช้าเกินสมควรไม่ได้ดำเนินการใดๆตามอำนาจและหน้าที่ของพวกตนตามกฎหมายที่จะดำเนินการรวบรวมพยานหลักฐานที่เกี่ยวข้องและยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญให้ยุบพรรคภูมิใจไทยและตัดสิทธิกรรมการบริหารพรรคตามพรบว่าด้วยพรรคการเมืองพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตราสอง แสดงให้เห็นว่าจำเลยมีเจตนาร่วมกันปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบหรือเพิกเฉยทั้งที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยกรณีของนายศักดิ์สยามเลขาธิการพรรคภูมิใจไทยตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนกรณีของนายพิธาและพรรคก้าวไกลซึ่งศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยไปเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จึงเป็นการเลือกปฏิบัติอย่างเห็นได้ชัด นอกจากนี้การกระทำกรรมที่สองเมื่อระหว่างวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลากลางวันต่อเนื่องถึงประมาณวันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำเลยทั้งหมดซึ่งเป็นเจ้าพนักงานของรัฐและกระทำการในฐานะเจ้าพนักงานของรัฐมีเจตนาร่วมกันปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ เนื่องจากวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศาลรัฐธรรมนูญได้มีคำวินิจฉัยที่ สามทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กรณีของนายทอธงผู้ร้องได้ยื่นคำร้องขอต่อศาลรัฐธรรมนูญขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยตามมาตรา สี่สิบเก้า ของรัฐธรรมนูญว่าการกระทำของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ผู้ถูกร้องที่หนึ่งและพรรคก้าวไกลผู้ถูกร้องที่สองที่เสนอพรบแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ซึ่งเป็นหนึ่งในนโยบายหาเสียงเลือกตั้งสสเป็นการเลือกตั้งทั่วไปพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของพรรคก้าวไกลว่าเป็นการใช้สิทธิหรือเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขตามมาตรา สี่สิบเก้า วรรคหนึ่งของรัฐธรรมนูญ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ หรือไม่ ศาลรัฐธรรมนูญมีมติเป็นเอกฉันท์วินิจฉัยแล้วว่าการกระทำของผู้ถูกร้องทั้งสองเป็นการใช้สิทธิและเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขตามรัฐธรรมนูญมาตรา สี่สิบเก้า วรรคหนึ่งต่อมาในวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายรอเรือในฐานะประชาชนและสมาชิกพรรคพอพานได้ยื่นคำร้องต่อสำนักงานของจำเลย มีเจตนาให้จำเลยส่งเรื่องไปยังศาลรัฐธรรมนูญเพื่อวินิจฉัยยุบพรรคก้าวไกลและตัดสิทธิกรรมการบริหารพรรคเหตุเพราะกระทำการฝ่าฝืนพรบว่าด้วยพรรคการเมืองพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา เก้าสิบสอง วรรคหนึ่ง วงเล็บหนึ่ง และวงเล็บสอง และต่อมาในวันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายทอทงได้ไปยื่นคำร้องที่สำนักงานตัวแทนของจำเลยโดยมีเจตนาเดียวกันกับนายรอเรือซึ่งในวันที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำเลยที่ หนึ่งถึงหก มีเจตนาร่วมกันโดยลงมติเป็นเอกฉันท์ให้ส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยยุบพรรคก้าวไกลและตัดสิทธิกรรมการบริหารพรรคและได้มอบหมายให้จำเลยที่ เจ็ด ในฐานะเลขากกต.โดยไม่โต้แย้งหรือคัดค้านจึงถือว่ามีเจตนาร่วมกันปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่เช่นเดียวกับจำเลยที่ หนึ่งถึงหก และเป็นผู้ไปยื่นคำร้องขอต่อศาลรัฐธรรมนูญการดำเนินการยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญของจำเลยทั้งเจ็ดเป็นไปอย่างเร่งรีบขาดความรอบคอบและเป็นพิรุธทำให้จนถึงวันที่โจทยื่นฟ้องคดีนี้ศาลรัฐธรรมนูญยังไม่มีคำสั่งหรือมติรับคำร้องของจำเลยไว้พิจารณาแต่อย่างใด การกระทำดังกล่าวของจำเลยจึงไม่มีความสุจริตและโปร่งใสเที่ยงธรรมเป็นการปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบทำให้ผู้หนึ่งผู้ใดคือโจทก์หรือสมาชิกพรรคก้าวไกลคนอื่นๆได้รับความเสียหายการกระทำของจำเลยเป็นความผิดตามกฎหมาย ทั้งนี้ศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางรับคดีไว้เพื่อตรวจคำฟ้องและให้นัดฟังคำสั่งหรือคำพิพากษาในวันที่ เก้า เมษายน เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีทั้งนี้จากกรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญยังไม่พิจารณาคำร้องยุบพรรคก้าวไกลเนื่องจากมีเอกสารบางรายการที่กกต.ส่งไปไม่ชัดเจนและมีคำสั่งให้กกต.ส่งเอกสารที่ชัดเจนให้กับศาลรัฐธรรมนูญภายใน เจ็ด วันนับตั้งแต่วันได้รับหนังสือแจ้งและกกต.ระบุว่าเอกสารดังกล่าวเป็นเอกสารประกอบคำร้องยุบพรรคก้าวไกลที่นายเรืองไกรลีกิจวัฒนะยื่นร้องต่อกกต.นั้นมีรายงานว่ากกต.ได้ส่งเอกสารฉบับที่ชัดเจนไปยังศาลรัฐธรรมนูญแล้วโดยเอกสารที่ไม่ชัดเจนดังกล่าวเป็นเอกสารพรรคก้าวไกลฉบับลงวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม หกสี่ ที่ สี่สิบสี่ สสพรรคก้าวไกลลงชื่อยื่นต่อประธานสภาผู้แทนราษฎรเสนอร่างพรบแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายอาญาฉบับที่พศแก้ไขเกี่ยวกับความผิดฐานหมิ่นประมาทซึ่งสำนักงานกกต.ได้ประสานไปยังสำนักเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรขอคัดถ่ายเอกสารและได้เอกสารเมื่อปลายสัปดาห์ที่ผ่านมางานนี้ต้องจับตาอย่างใกล้ชิดว่ากกต.จะเจอฟ้องสองมาตรฐานจริงหรือไม่ ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ฐานเศรษฐกิจ ดอท คอม อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดข่าวสารการเมืองของเรา